ใต้แป้น Story หลังจากที่เมื่อวานนะครับได้เล่าเรื่อง Golden State Warriors เตรียมจะต่อสัญญาใครดี ตกดึกนะครับ Golden State Warriors ก็ได้ประกาศขยายสัญญานะครับ เริ่มจากจอร์แดนพูลก่อนได้สัญญา 4 ปี 140 ล้านเหรียญ รวมถึงแอนดรูว์วิกกินได้เพิ่มเช่นกันในช่วงต่อมานะครับ ก็ 4 ปีล้านเหรียญน้อยกว่าพูลหน่อย แต่เรียกว่าเป็นสัญญาที่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับทำให้ตอนนี้เรามามองถึง Golden State Warriors เนี่ยต้องจ่าย Luxury Tax นะ หรือว่าภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ยอีกบานตะไทเลยนะครับ ใน NBA เนี่ยถ้าพูดถึงภาษีฟุ่มเฟือยหรือว่า Luxury Tax นะครับ ถ้ามีการจดสถิติตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมา ใน NBA 30 ทีมเนี่ยจ่ายกันไปทั้งหมด 28 ทีม ตั้งแต่ 2001 ต้นมาเกือบ 20 ปีเนี่ยมีทีมไม่โดน Luxury Tax แค่ 2 ทีมเท่านั้น นั่นคือ Charlotte Hornets และก็ New Orleans Pelicans นะครับ นี่คือ 2 แฟรนไชส์ที่ไม่โดนภาษี รวมถึง Detroit Pistons จ่ายภาษีฟุ่มเฟือยไปแค่ประมาณ 1 ล้าน ก็มีแค่ 3 ทีมนี้ที่ทำทีมแบบรัดเข็มขัดนะครับ ทีมที่เหลือโดนภาษีทั้งหมดในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา ส่วนทีมที่โดนเยอะๆเนี่ยก็เป็น Golden State Warriors เนี่ยโดนไปเกือบ 300 ล้าน รวมถึง Brooklyn Nets แล้วก็ New York Knicks ก็อีกประมาณ 250 ล้าน และก็หลังจากที่ Golden State Warriors ได้ต่อสัญญาจอร์แดนพูลและก็วิกกิน และสื่อคาดการณ์ว่าถ้าพวกเขาอยากเก็บเดมอนกรีนไว้อีก อนาคตอันใกล้พวกเขาจะโดนภาษีประมาณ 483 ล้านเหรียญ เรียกว่าเกือบ 500 ล้านเลยก็ว่าได้ วันนี้จะพาไปดูว่าทีมที่เปย์เยอะๆ ทีมที่จ่ายเยอะๆ แล้วไม่ประสบความสำเร็จมีทีมไหนบ้าง วันนี้จัดมาให้สัก 7 ทีม ข้อมูลนี้มาจาก Bleacher Report นะครับ จะเป็นทีมไหนบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ Portland Trail Blazers ในฤดูกาล 2002-2003 ตอนนั้นเนี่ย Portland เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก สามารถบดบี้กับ Los Angeles Lakers ได้ พวกเขามีราชิดวอลเลส มีเดมอนสตาร์เดอร์ไมล์มีบอนซี่เวล และก็พาทีมไปถึงรอบชิงแชมป์สายได้ในปี 1999 นะครับ ปีถัดมาเขาได้ไปดึงตัวเอาสกอตตี้พิพเพนฟอร์เวิร์ดตัวเก่าใน NBA เนี่ยมาร่วมทัพ ก็พาทีมไปถึงรอบชิงแชมป์สาย จากนั้นเนี่ยผู้บริหารก็เดินหมากเต็มที่ ดึงตัวเทพๆมาร่วมทัพจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชอนเคม เดลเดวิด ลูเบนแพทเทอร์สัน เดเร็กแอนเดอร์สัน และก็อันโตนิโอดาเนียล และก็อีกหลายต่อหลายคนนะครับทำให้ฤดูกาล 2002-2003 เนี่ย พวกเขาต้องจ่ายภาษีสูงถึง 52 ล้านเหรียญ เป็นทีมที่มี salary สูงมากๆนะครับ แต่ว่าผลงานในรอบเพย์ออฟเนี่ย พวกเขาต้องไปเจอกับดัลลัสมาวลิก ซึ่งพวกเขาโดนดัลลัสนำไปก่อน 3 เกมรวด และก็ตีเสมอดัลลัสมาเป็น 3-3 ก่อนที่เกมที่ 7 เนี่ยจะโดนดัลลัสเอาชนะไปได้ และก็ตกรอบแรก กลายเป็นทีมที่จ่ายภาษีสูงมาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือดัลลัสมาวลิก ดัลลัสมาวลิกในปี 2003-2004 เนี่ยพวกเขาเป็นยอดทีมของฝั่งตะวันตก เป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีมาก ดาราตัวนำเนี่ยก็เป็นเดิร์กโนวิสกี้ เป็นสตีฟแนชเป็นไมเคิลฟิลลี่ เป็นแอนทวนเจมิสัน เป็นแอนโทนิโอวอลเกอร์ และก็จอร์จฮาวเวิร์ด ตอนนั้นเนี่ยดัลลัสมาวริกทุ่มเต็มที่นะครับ หวังจะเข้าชิงให้ได้ แต่สุดท้ายในช่วงนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะตกรอบแรกเป็นซะบ่อยครั้ง และก็ยิ่งในฤดูกาล 2003-2004 เนี่ยพวกเขาเทหมดหน้าตัก และเป็นฤดูกาลสุดท้ายของสตีฟแนชก่อนในรอบเพย์ออฟเนี่ยพวกเขาจะไปแพ้ซาคราเมนโตคิง 4-1 เกม หลังจากนั้นทีมก็ไม่ต่อสัญญากับสตีฟแนชทำให้สตีฟแนชเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ฟีนิกซ์ซันซึ่งมาร์คคิวบันได้บอกว่านี่คือหนึ่งในสัญญาที่เขาเสียดายมากๆ เขาควรจะเก็บสตีฟแนชไว้ ปีนั้นเนี่ยพวกเขาโดนภาษีไปทั้งหมด 25 ล้านเหรียญนะครับ และก็เป็นยอดทีมที่เกมรุกดี แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกในปี 2006 ถึง 2007 เนี่ยตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2003 เนี่ยนิวยอร์กนิกเริ่มลุยเต็มที่ พวกเขาเริ่มดึงตัวเทพๆมาร่วมทัพ เขาต้องจ่ายภาษีต่อปีนะครับ 19.7 ล้านเหรียญ ภาษีโดยเฉลี่ยเนี่ยในรอบ 6 ปี ตั้งแต่ปี 2002 ถึงปี 2008 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาทำทีมอย่างเต็มที่ พวกเขาดึงตัวเทพๆมาร่วมทัพ ไม่ว่าจะเป็นสเตฟอนโมเบลี่การ์ดจ่ายตัวเทพในยุคนั้น สตีฟฟรานซิสการ์ดจ่าย and one จอมพิว ควอนตินริชาร์ดสัน ฟอร์เวิร์ดที่ไว้วางใจได้ จามาลคาฟอร์ด คนที่เลี้ยงบอลดีๆ เลี้ยงบอลเนียนๆใน NBA เอ็ดดี้เคอร์รี่เซนเตอร์ร่างยักษ์ใน NBA จะเห็นได้ว่า 5 ตัวนี้มีชื่อเสียงพอสมควร และก็เงินเดือนของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกเขาต้องเสียภาษีประมาณ 45 ล้านเหรียญนะครับ แต่ว่านิวยอร์กนิกในช่วง 6 ปีนั้นเนี่ยที่ทุ่มเต็มที่จ่ายเงินเต็มที่ พวกเขาเข้ารอบเพย์ออฟได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่เหลือไม่ประสบความสำเร็จเลย ชนะเพียงแค่ 33 นัด และก็ไม่ทะลุเข้ารอบเพย์ออฟเป็นหนึ่งในทีมที่จ่ายเงินเกือบ 200 ล้านเหรียญและไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตในปี 2013-2014 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเทหมดตักไปดึงเอาตัวเทพมาเสริมทัพ ซึ่งเป็นตัวเทพที่ล่วงเลยช่วงที่ดีที่สุดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเควินการ์เน็ต พอลเพียส เจสันเทอร์รี่ และก็มาผนึกกำลังกับเหล่าดาวรุ่งที่พวกเขามีไม่ว่าจะเป็นโจจอห์นสัน บุ๊กโลเปส เดรอนวิลเลียม และก็ยังมีตัวเก่าระดับออลสตาร์อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอันเดคิริเรนโก รวมถึงเมสันพัมลี่ ชอนลิวิงสตัน แต่ละตัวเนี่ยแน่นๆทั้งนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยบรุกลินเน็ตเนี่ยเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยคือการหวังจะเป็นแชมป์ พวกเขาโดนภาษีฟุ่มเฟือยไปกว่า 90 ล้าน เป็นสถิติทีมที่จ่ายค่าภาษีฟุ่มเฟือยเยอะมากๆ และก็เป็นสถิติที่ยาวนานเกือบ 10 กว่าปีนะครับ สุดท้ายแล้วบรุกลินเน็ตทีมนั้นเนี่ยฤดูกาลปกติพวกเขาชนะ 44 นัด แพ้เพียง 38 นัด รอบแรกสามารถตบโตลอนโตแรปเตอร์ได้ ส่วนรอบ 2 มาแพ้ให้ไมอามี่ฮีทและหลังจากนั้นเนี่ยทีมก็สาละวันเตี้ยลงทำให้ทีมบรุกลินเน็ตทีมนั้นเนี่ยที่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย เป็นทีมที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ OKC ในปี 2018 ถึง 2019 ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคสมัยของรัสเซลเวสต์บรูกรัสเซลเวสต์บรูกหลังจากที่เควินดูแรนต์ย้ายไปอยู่ที่ Golden State Warriors เขาก็เป็นสตาร์ตัวหลักของทีม ทีมต้องการจะซื้อใจรัสเซลเวสต์บรูกเลยยอมเปย์อย่างเต็มที่ พวกเขาจ่ายให้รัสเซลเวสต์บรูก35 ล้าน ไปดึงพอจอร์จมาอยู่แล้วมี 30 ล้าน แล้วก็จ่ายให้สตีเฟนอดัมส์24 ล้าน แล้วก็มีเดนิสชูเดอร์ 15 ล้าน อันเดโรเบอร์สัน 10 ล้าน เจอริมี่แกน8 ล้าน จะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยทุ่มเต็มที่และแต่ละตัวเนี่ยได้เงินสูงมากๆ ซึ่งทำให้ปีนั้นเนี่ย OKC โดนภาษีฟุ่มเฟือยไปมากพอสมควรนะครับ และก็ผลงานของพวกเขาเนี่ยแม้ว่าฤดูกาลปกติเนี่ยจะพอใช้ได้นะครับ แต่ในรอบเพย์ออฟพวกเขาก็ไปแพ้ให้กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์แพ้ไป 1-4 เกมทำให้หลังจากนั้นเนี่ย GM เนี่ยรับไม่ไหวกับภาษีฟุ่มเฟือย ยอมระเบิดทีมทิ้ง ปล่อยรัสเซลเวสต์บรูกไปฮิวสตันร็อกเก็ตและก็เปลี่ยนแผนการทำทีมตั้งแต่วันนั้นนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตในปี 2021 ถึง 2022 นะครับบรุกลินเน็ตเนี่ยใช้จ่ายต่อปีนะครับประมาณ 60 ล้านนะครับภาษีฟุ่มเฟือย เป็นภาษีฟุ่มเฟือยในระดับเดียวกับ Golden State Warriors ซึ่งพวกเขาทุ่มเทเต็มที่เพื่อหวังจะพาทีมไปสู่แชมป์แต่ว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยนะครับไครีเออร์วิงไม่สามารถลงเล่นได้เพราะไม่ยอมฉีดวัคซีน เจมส์ฮาร์เดนได้มาในสภาพอ้วนต้องมาเรียกความฟิตมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา สุดท้ายแล้วก็ไม่อยู่กับทีมต่อต้องเทรดทิ้งแล้วก็ได้เบนซิมมอนมา เควินดูแรนต์มาด้วยอาการบาดเจ็บแล้วก็เล่นไปออดออดแอดแอดสุดท้ายแล้วบรุกลินเนตทีมนี้แม้ว่าฤดูกาลปกติเนี่ยเขาจะชนะ 44 นัด แต่พวกเขาลงทุนไปสูงถึง 97.7 ล้าน และในรอบเพย์ออฟโดนบอสตันเซลติกตบ 4 เกมรวด เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ทีมสุดท้ายนะครับ นั่นคือลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในปี 2021 ถึง 2022 ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เป็นหนึ่งใน 5 ทีมที่โดนภาษีฟุ่มเฟือยระดับ 45 ล้าน เขาอยู่ในระดับเดียวกับ Golden State Warriors ที่จ่ายไปและเป็นแชมป์อยู่ในระดับเดียวกับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ที่จ่ายไปแต่ชนะ 44 เกม อยู่ในระดับเดียวกับมิลวอกกี้บัคที่จ่ายไปแต่มิลวอกกี้บัคสามารถเข้ารอบเพย์ออฟรอบลึกได้ แต่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ที่ผนึกกำลังกันระหว่างเลบรอนเจมส์เดวิสและก็เวสต์บรูกไม่ได้เป็นการจ่ายที่คุ้มค่าเลยนะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เสียภาษีฟุ่มเฟือยกว่า 45 ล้าน ให้กับเดวิสที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดปี ลงเล่นน้อยนิด รวมถึงเลบรอนเจมส์ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนรัสเซลเวสต์บรูกได้เงินอย่างแพงแต่ไม่สามารถปรับตัวได้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ทีมนี้ลงทุนไปเยอะมาก แต่กลายเป็นทีมที่ไม่เข้าใกล้เลยแม้แต่เพย์ออฟไม่สามารถเข้ารอบเพย์ออฟได้ชนะ 33 นัด แพ้ 49 นัด และก็เป็นทีมที่มีเกมรับที่มีปัญหามากๆ นี่คือการลงทุนที่สิ้นคิดมากๆนะครับเอาล่ะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ทีมที่จ่ายเงินจำนวนมาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ คุณคิดว่าทีมไหนน่าเกลียดที่สุด คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ